ไปต่อกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้เปิดตัวโครงการ เมกะแฮกกาธอน พร้อมเดินหน้า Startup Thailand League 2021 นะคะหนุนพลังเยาวชนไทยช่วยคิดช่วยทำขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้เปิดตัวโครงการ เมกะแฮกกาธอน พร้อมเดินหน้า Startup Thailand League 2021 ส่งเสริมให้เยาวชนนิสิตนักศึกษาใช้พลังจินตนาการผสานเทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างสรรค์ผลงานตอบโจทย์ประเทศเพื่อขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันพร้อมชวนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศค่ะสมัครเข้าร่วมโครงการตั้งเป้า 8,000 คนสร้าง 400 ไอเดียธุรกิจสตาร์ทอัพ สำหรับโครงการ เมกะแฮกกาธอน เป็นหนึ่งใน 5 โครงการสำคัญของอว.ที่จะดำเนินการให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมภายใน 1 ปีและเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้ร่วมกันระดมความคิดระดมสมองสร้างสรรค์ผลงานที่จะมาแก้ไขปัญหาและตอบสนองนโยบายเพื่อการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและประเทศชาติด้วยใช้เทคโนโลยีเครื่องมือทางไอทีและโลกไซเบอร์มาเป็นตัวช่วยคิดและสร้างงานสร้างนวัตกรรมผ่านการดำเนินงานในกิจกรรม Startup Thailand League 2021 ในรูปแบบ เมกะแฮกกาธอน ใน 9 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายและตั้งเป้าสร้างสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ในกลุ่มนิสิตนักศึกษากว่า 8,000 คนเกิดไอเดียธุรกิจและการพัฒนาแผนธุรกิจมากกว่า 400 ไอเดียภายในปีนี้ สำหรับทางด้านดร.พันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA ได้กล่าวว่าโครงการ Startup Thailand League 2021 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เมกะแฮกกาธอน เวทีเยาวชนระดมสมองและระดมความคิดในทางสร้างสรรค์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศสอดรับนโยบายโครงการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยร่วมกับ 40 มหาวิทยาลัยแห่งการประกอบการจัดกิจกรรมอบรมบ่มเพาะ Coaching Camp และกิจกรรมประกวดแข่งขัน Pitching Startup Thailand League ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน 2564 นี้รวมทั้งยังมีกิจกรรมจัดแสดงผลงานต้นแบบจากไอเดียสู่ prototype ของนิสิตนักศึกษาที่ได้รับการคัดเลือกและสนับสนุนงบประมาณถือเป็นโอกาสสำคัญนะคะในการนำเสนอและแสดงผลงานต่อกลุ่มนักลงทุนและผู้ที่สนใจในธุรกิจสตาร์ทอัพในช่วงเดือนสิงหาคมอีกด้วย